ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าจริงๆแล้วจ่าสิบเอกคุรุรุเนี่ยชอบสิบตรีจริงหรือเปล่า เพราะด้วยลักษณะนิสัยที่แปลกๆของพี่แกเนี่ยก็ทำให้พวกเราเดาทางไม่ถูกเลยครับว่าสรุปแล้วสิ่งที่พี่แกทำเนี่ยชอบจริงหรือหยอกกันนะ หัวข้อนี้เนี่ยเคยทำไว้แล้วครับแต่ว่าอย่าไปดูเลยครับเพราะว่าในคลิปนั้นเนี่ยผมก็ได้แอบตัดสินไปแล้วครับว่าพี่เหลืองเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ชอบพี่แดงหรอกสาเหตุที่พี่เหลืองมันแกล้งพี่แดงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าหมั่นไส้นะครับผมอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ประกอบกับนิสัยที่มันชอบแกล้งคนอื่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมเปลี่ยนไปแล้วครับ ผมจะย้ายฝั่งครับผมย้ายไปฝั่งที่มีความคิดที่ว่าพี่เหลืองเนี่ยมันชอบพี่แดงจริงๆนะสาเหตุที่มาทำคลิปนี้เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน่าจะไม่สมหวังเรื่องความรักแล้วละครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยผมเลยอยากจะมาทำให้พี่เหลืองสมหวังกันครับต้องขอโทษนายล่วงหน้าด้วยนะจ่าสิบตรีกิโรโร สาเหตุที่ทำให้ความคิดของผมเปลี่ยนไปเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าได้เห็นอะไรหลายๆอย่างหลายๆฉากที่ผ่านมาครับตอนนี้ตามเก็บตามดูถึงตอนที่สองร้อยกว่าแล้วนะก็เรียกได้เลยว่าเปิดโลกทัศน์ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับและสิ่งที่ทำให้ผมจุดประกายในการทำคลิปนี้ขึ้นมาเลยเนี่ยนั่นก็คือการเอะใจพูดถึงในตอนที่พี่เหลืองเนี่ยโดนพี่แดงเอาบาซูก้าจ้ำหน้าในตอนที่ผ่านมาครับแต่พี่แดงก็พูดแรงไปนะเนี่ยเพราะว่าพี่เหลืองก็อุตส่าห์ประดิษฐ์ของมาให้ใช้เนาะเออเออแต่ว่านี่ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่เหลืองชอบพี่แดงก็ได้นะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยมักจะชอบคนที่ทำร้ายตัวเองใช่ปะเนื้อหาหลังจากนี้มีการสปอยเนื้อหาบางส่วนของเคโรโรในตอนที่หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แล้วก็สองร้อยหนึ่งครับใครยังมาถามอีกว่าตอนอะไรเนี่ยกูคิดเงินแล้วนะ <laughs> แต่ก็เรียกได้เลยว่าสปอยค่อนข้างยับนะครับแต่ก็เป็นการนำเอาเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราจะพูดในวันนี้ขึ้นมาพูดให้ทุกคนฟังนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมทำขึ้นมาตามอารมณ์นั่นแหละครับเพราะการที่เราจะเอาสุดยอดความลับของเรื่องอย่างสรุปแล้วพี่เหลืองชอบสิบตรีจริงไหมขึ้นมาพูดแล้วเจ้าของช่องลำเอียงเนี่ยเราก็ต้องลืมเหตุผลที่จะนำมาขัดแย้งกันว่าพี่เหลืองไม่ได้ชอบพี่แดงจริงๆหรอกไปให้หมดครับแล้วเรามาอัญเชิญจิตวิญญาณของชาววายกันดีกว่าครับผมแต่ก่อนจะสวมจิตวิญญาณของชาววายนั้นเรามาอ่านคอมเมนต์ของผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยดีกว่าครับมันคือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจหากอยู่ในสนามรบมันจึงเหมือนมีคนที่เรารักอยู่ใกล้ๆรอให้กลับไปหาวันนี้บักวิกเตอร์มาหล่อเฮ้ยหล่อจริงแต่ว่าในตอนที่สิบตรีรบอยู่ตอนนั้นเนี่ยรูปภาพที่อยู่ในเข็มกลัดเนี่ยน่าจะยังไม่ใช่นัตสึมินะครับผมก็อาจจะเป็นรูปของคนในครอบครัวเนาะมาหล่อจริงนะครับผมวันนี้คอมเมนต์ของผู้สนับสนุนใจดีก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาขออัญเชิญจิตวิญญาณของชาววายมาเป็นสักขีพยานในการทำคลิปในครั้งนี้ครับผมเฮ้อจงมา มาเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกที่ทำให้ผมเริ่มเอะใจว่าจ่าสิบตรีกิโรโระเนี่ยเป็นคนพิเศษของพี่เหลืองครับนั่นก็คือในตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งนั่นเองเราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเหตุการณ์ในช่วงที่หนึ่งร้อยเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามเนี่ยเป็นช่วงเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็น The Movie เลยก็ว่าได้ครับนั่นก็คือเหตุการณ์ที่กองร้อยการุรุมาบุกโจมตีฐานทัพของเคโรโระนั่นเองเมื่อร้อยโทการุรุมาถึงที่บ้านของฮินาตะแล้วเนี่ยทางห้องบัญชาการของกองร้อยเคโรโระก็ตรวจสอบได้ครับว่าคนที่บุกมาในครั้งนี้เนี่ยนั่นก็คือร้อยโทการุรุนั่นแหละแล้วก็เหมือนกับว่าพี่เหลืองเนี่ยจะรู้ดีนะครับว่าร้อยโทการุรุเนี่ยเก่งแค่ไหนแล้วพี่เหลืองเนี่ยก็รู้ด้วยว่าคนที่กำลังเผชิญหน้ากับร้อยโทการุรุอยู่ในตอนนี้เนี่ยนั่นก็คือพี่แดงนั่นแหละให้คุณดูสีหน้า จ่าสิบตรีกิโรโร่เนี่ยเป็นคนที่รู้เรื่องราวจากปากของร้อยโทการุรุก่อนนะครับว่าสาเหตุที่บุกมาในครั้งนี้เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่ากองร้อยเคโรโรเนี่ยได้รับคำสั่งจากศูนย์บัญชาการให้ปลดประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลยจะไปนำเอาเคโรบอลจากหัวหน้าอย่างเคโรโรมาครับแต่ว่าฟูยุกิก็เลยขวางไว้นะการุรุก็เลยเหมือนจะซัดฟูยุกิคุงด้วยนะในตอนนี้แต่ว่าคนที่เอะใจกับเรื่องนี้คนแรกเนี่ยนั่นก็คือพี่แดงของเรานั่นแหละเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีคำสั่งชัดเจนจากศูนย์บัญชาการใหญ่นะครับผมก็เลยเกิดการปะทะขึ้นนะแต่เมื่อปะทะกันได้ไม่นานเนี่ยพี่แดงก็โดนสอยร่วงครับวงเล็บนะครับในตอนนี้เนี่ยร้อยโทการุรุได้เลี่ยงจุดตายให้นะครับผมโดยเล็งไปที่อุปกรณ์เคลื่อนย้ายของพี่แดงแทนเนาะแต่เห็นแบบนั้นแล้วเนี่ยใครก็ว่าตายครับเพราะทางห้องบัญชาการของกองร้อยเคโรโรเนี่ยไม่สามารถตรวจจับปฏิกิริยาของสิบตรีกิโรโรได้นะให้ทุกคนดูสีหน้า คนที่เป็นเพื่อนสนิทกับพี่แดงมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยยังไม่แสดงอาการขนาดนี้เลยนะเนี่ยหรือไม่ก็เคโรโรมันก็อาจจะไว้ใจเพื่อนนั่นแหละเนาะว่าไม่เป็นอะไรอย่างนี้นะครับอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้จิตวิญญาณของชาววายกำลังดูอยู่ห้ามขัดนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมแต่มันก็เป็นอะไรที่ทำให้ผมเนี่ยเริ่มที่จะเอะใจแล้วนะครับมาต่อกันที่เหตุการณ์ที่สองครับนั่นก็คือเหตุการณ์ในตอนที่หนึ่งร้อยสิบแปดตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเป็นตอนที่เคโรโรเนี่ยมันอยากเปิดร้านแกงกะหรี่นะแต่ปรากฏว่ารสชาติแกงกะหรี่ของเคโรโรเนี่ยมันธรรมดาธรรมดาครับแต่คนที่มาทำให้แกงกะหรี่นี้อร่อยขึ้นได้เนี่ยนั่นก็คือจ่าสิบเอกคุรุรุของเรานั่นแหละแต่ว่าก็มาทำแบบลับๆนะครับผมไม่ยอมบอกใครนะก็เลยไม่มีใครรู้นะครับว่าคนที่มาทำแกงกะหรี่ให้มันอร่อยขึ้นได้เนี่ยก็คือพี่เหลืองนั่นเองในตอนนี้เนี่ยเคโรโรมันก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นคนทำแกงกะหรี่นี้ขึ้นมานะครับแต่พอมาเปิดร้านอีกทีเนี่ยมันก็ดันไม่อร่อยเหมือนเดิมนี่สิเคโรโรมันก็เลยสงสัยว่าทำไมกันนะทั้งๆที่ส่วนผสมในการทำแกงกะหรี่เนี่ยก็ใส่เหมือนเดิมทุกอย่างเป๊ะๆทำไมมันถึงไม่อร่อยกันน้องมัวก็เลยบอกกับเคโรโรไปว่าความจริงแล้วว่า มัวเห็นพี่เหลืองมาแอบใส่ส่วนผสมอะไรสักอย่างลงไปในแกงกะหรี่นั้นนะครับมันก็เลยอร่อยขึ้นนะแต่เคโรโรเนี่ยมันก็ไม่ยอมรับความจริงนะครับว่าคนที่ทำแกงกะหรี่นี้ให้อร่อยขึ้นได้เนี่ยก็คือพี่เหลืองแต่คนที่เอะใจแล้วก็ไปถามสูตรลับที่พี่เหลืองเนี่ยนั่นก็คือพี่แดงนั่นแหละแต่พี่แดงก็เขินๆนะครับผมแกล้งบอกไปว่าสาเหตุที่มาถามเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าได้รับคำสั่งมาจากเคโรโรนะแต่จริงๆก็ไม่ได้รับคำสั่งอะไรหรอกครับผมแค่อยากมาถามเฉยๆเนาะแล้วที่มันพีคเลยเนี่ยพี่เหลืองก็ยอมบอกสูตรลับให้กับพี่แดงด้วยนะเครื่องเทศอีกหนึ่งชนิดที่ทำให้แกงกะหรี่นั้นอร่อยนั่นก็คือพี่เหลืองเนี่ยก็บอกกับพี่แดงว่าเดี๋ยวจะบอกให้เป็นพิเศษแล้วกันว่าเครื่องเทศอีกหนึ่งชนิดเนี่ยมันก็คือความรักนั่นเองผมมาสะดุดตรงคำว่าเดี๋ยวจะบอกให้เป็นพิเศษนี่แหละเหตุการณ์ที่สองเนี่ยก็จบลงประมาณนี้นะครับผมตรงคำว่าจะบอกให้เป็นพิเศษนะครับมาต่อกันที่เหตุการณ์ที่สามครับเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมายเหมือนกันนะแต่การกระทำนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับกับตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับกับการมอบช็อกโกแลตของพี่เหลืองให้พี่แดงนั่นเองวงเล็บก้อนแกงกะหรี่นะครับพี่แดงก็เข้าใจผิดไปใหญ่เลยนะครับผมว่าในตอนนี้เนี่ยคนที่มอบช็อกโกแลตกล่องรูปหัวใจให้อันนี้เนี่ยก็คือนัตสึมินั่นเองแต่ก็แอบฝันสลายนะครับผมเพราะว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวครับ แล้วผมก็คิดว่ามันให้แบบจริงจังด้วยนะพี่เหลืองเนี่ยสาเหตุที่ทำให้ผมคิดว่ามันมอบให้จริงจังเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเหตุการณ์ที่สี่ที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้นั่นแหละครับกับเคโรโรในตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเองเหตุการณ์ในตอนนี้เนี่ยพี่เหลืองมันพูดทวงเว้ยพูดทวงช็อกโกแลตจากพี่แดงนะครับพี่แดงเนี่ยก็เลยช็อกใหญ่เลยนะครับผมว่าไอ้หมอนี่มันตามมาหลอกหลอนอีกเหรอเนี่ยพี่ฟ้าของเราก็เหมือนจะเข้าใจนะครับผมว่าพี่แดงเนี่ยต้องมีแผลในใจอะไรสักอย่างนะเหตุการณ์ในตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดและตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดมันก็เกี่ยวข้องกันประมาณนี้เนาะก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเหตุการณ์ที่สามและสี่มาต่อกันที่เหตุการณ์ที่ห้ากันเลยดีกว่าครับนั่นก็คือเหตุการณ์ในตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะคือคนในกองร้อยเคโรโรเนี่ยมันกำลังประชุมกันอยู่ว่าเรื่องเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรกันแล้วพี่แดงของเราเนี่ยก็โทษพี่เหลืองว่าเหตุการณ์วุ่นวายที่มันเกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าฝีมือของไอ้เหลืองนั่นแหละเพราะว่าโต๊ะกินข้าวที่พี่เหลืองประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยมันเกิดอาละวาดขึ้นมาไงแต่ว่าพี่เหลืองเนี่ยก็ได้อธิบายว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้โต๊ะกินข้าวนี้มันออกอาละวาดเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าปีศาจตัวนี้ครับชื่อของปีศาจตัวนี้เนี่ยถ้าใครเรียกชื่อของมันแล้วจะต้องกัดลิ้นตัวเองครับผมเซเซเซอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะในตอนที่คุรุรุกำลังอธิบายว่าไม่ใช่ฝีมือของตัวเองหรอกนะก็พูดประมาณว่านั่นน่ะมันไม่ใช่ฝีมือของฉันหรอกนะไอ้ลูกแมวน้อย ซึ่งคำว่าลูกแมวน้อยนี่แหละครับนั่นก็เลยเป็นจุดสังเกตให้ผมในตอนนี้นะในตอนแรกผมก็ไม่รู้ความหมายหรอกว่าลูกแมวน้อยเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับแต่ก็แอบเอะใจอยู่บ้างนิดๆว่ามันต้องมีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้างแหละซึ่งมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆครับคำว่าลูกแมวน้อยเนี่ยมันไม่มีความหมายตรงตัวหรอกแต่ว่ามันเป็นศัพท์แสลงของญี่ปุ่นครับเป็นศัพท์แสลงของวงการชาววายนั่นแหละเอาไว้เรียกฝ่ายเคหรือว่าฝ่ายรับครับซึ่งการที่คุรุรุใช้คำนี้เรียกพี่แดงของเราเนี่ยนั่นก็แสดงว่าพี่เหลืองไม่ได้เป็นฝ่ายรับแน่นอนครับจังหวะนี้เรียบร้อยเตรียมตัวได้เลยมึง เหตุการณ์ที่ห้าเนี่ยก็จบลงประมาณเท่านี้นะครับผมไปต่อกันที่เหตุการณ์ที่หกเลยครับนั่นก็คือเหตุการณ์ในตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนั่นเองเหตุการณ์ในตอนนี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าหน้าขนลุกขนพองสยองเกล้าอุ้ยไม่ได้ไม่ได้นะครับผมจิตวิญญาณแห่งชาววายกำลังจ้องมองผมอยู่ครับเหตุการณ์ในตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้เลยว่าโรแมนติกมากๆเพราะในระหว่างที่กำลังบำบัดอาการเครียดให้กับพี่แดงอยู่เนี่ยอยู่ๆก็มีขอนไม้หล่นลงมาใส่หัวพี่แดงนะครับผมแล้วพี่แดงเนี่ยก็หล่นลงไปในน้ำนะครับเมื่อหัวหน้าพยาบาลอย่างคุรุรุเห็นแบบนั้นแล้วเนี่ยก็เลยบอกว่าแบบนี้เนี่ยต้องรีบผายปอดแล้วล่ะแล้วคุณคิดว่าใครจะมาอาสาผายปอดให้ล่ะครับตอนนี้แน่นอนครับพี่เหลืองของเรานั่นแหละ โรแมนติกโรแมนติกมาก ก็ขอพูดถึงแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมไปต่อกันที่เหตุการณ์ที่เจ็ดกันเลยดีกว่าครับกับเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายของสิบตรีเลยก็ว่าได้นะและคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะจำตอนนี้ได้ดีนะครับผมนั่นก็คือในตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับกับการเปลี่ยนความทรงจำของสิบตรีนั่นเองเหตุการณ์ในตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากการที่คุรุรุต้องการดูรายงานการรุกรานที่แท้จริงของกองร้อยเคโรโระที่เคยทำไว้นะครับผมแต่ว่าคุรุรุเนี่ยก็รู้ว่าแผ่นวิดีโอที่เคโรโระมันจะเอาให้ดูเนี่ยมันเป็นของปลอมของหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะได้รายงานที่มันเป็นความจริงมากกว่านี้นะครับพี่เหลืองก็เลยเสนออุปกรณ์ที่สามารถเข้าไปอยู่ในความทรงจำของคนอื่นได้ครับแล้วถามว่าจะเข้าไปอยู่ในความทรงจำของใครกันล่ะก็แน่นอนแล้วครับผมก็ต้องเลือกเข้าไปอยู่ในความทรงจำของคนที่มีความจริงจังกับการรุกรานมากที่สุดอย่างพี่แดงนั่นแหละแต่พี่แดงก็ปฏิเสธไปนะครับผมแต่ถามว่าถ้าปฏิเสธคำสั่งของหัวหน้าแล้วจะต้องเจออะไรเนี่ยท่านมัว เรียบร้อยครับผมพี่แดงก็ต้องกลายเป็นเหยื่อไปในครั้งนี้สิครับแต่คนที่เป็นต้นคิดในการเปลี่ยนความทรงจำของพี่แดงเนี่ยนั่นไม่ใช่จ่าสิบเอกคุรุรุนะแต่ว่าเป็นเคโรโระนั่นแหละโอ้โหเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะเนี่ยเหตุการณ์แรกที่เคโรโระมันรู้สึกหมั่นไส้กับพี่แดงเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าพี่แดงเนี่ยดูจะมีความสุขเหลือเกินนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ชุดชั้นในของนัตสึมิหล่นใส่หัวของพี่แดงครับเคโรโระมันก็เลยบอกกับพี่เหลืองว่าให้ปรับเปลี่ยนความทรงจำหน่อยดิเรียบร้อยครับผมสิ่งที่หล่นใส่หัวของพี่แดงในตอนนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นกางเกงในของฟูยุกิคงไปซะอย่างนั้นครับพวกเคโรโรก็ขำใหญ่เลยนะตอนนี้หลังจากนั้นพี่เหลืองก็เริ่มติดใจครับผมเว้ยมันมันสนุกครับผมคุรุรุก็เลยเริ่มเปลี่ยนความทรงจำของสิบตรีที่มีกับนัตสึมิเนี่ยกลายเป็นความทรงจำที่มีร่วมกับพี่เหลืองไปซะอย่างนั้นครับเหตุการณ์แรกเนี่ยนั่นก็คือการไปเก็บมันด้วยกันครับผมเหตุการณ์ที่สองเนี่ยนั่นก็คือสิบตรีช่วยนัตสึมิจากพวกกุยที่ชายหาดครับเหตุการณ์ที่สามนั่นก็คือนัตสึมิเนี่ยทำเค้กช็อกโกแลตมาให้สิบตรีเพื่อเป็นการตอบแทนนั่นเองทามามะก็เริ่มสงสารแล้วนะครับผมในตอนนี้ต่อไปก็คือเหตุการณ์ที่นัตสึมิป่วยหนักครับผมสิบตรีก็เป็นห่วงมากเลยนะตอนนี้สิบตรีก็พูดกับนัตสึมิประมาณว่าฉันจะไม่ยอมให้เธอตายหรอกนะ ยังมีเรื่องที่ฉันอยากบอกกับเธอมากกว่านี้อีก และอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ดีที่สุดของสิบตรีเลยก็ว่าได้นะนั่นก็คือตอนที่นัตสึมิเนี่ยได้พูดความรู้สึกที่แท้จริงก่อนจะต้องจากลากับสิบตรีนั่นเองครับแต่นั่นดันกลายเป็นว่าพี่เหลืองเนี่ยดันมาพูดแทรกสิ่งที่นัตสึมิกำลังจะพูดออกมาครับผมโดยคุรุรุเนี่ยได้พูดแทรกไปว่าสิ่งที่ฉันกำลังจะพูดเนี่ยนั่นก็คือฉันชอบนายนะ อ้าวช็อกเลยกูและอีกเหตุการณ์ที่เราเพิ่งจะพูดถึงในตอนที่แล้วกันนั่นก็คือความลับของเข็มขัดของพี่แดงนั่นเองครับเมื่อพี่แดงเปิดเข็มขัดออกมาให้น้องแมวดูเนี่ย <laughs> หลังจากนั้นก็อีกมากมายนะครับผมผมไม่สามารถจะมาสาธยายได้หมดนะครับผมเพราะว่ารู้สึกสงสารสิบตรีแล้วนะตอนนี้อุ้ยจะสงสารไม่ได้ทั้งหมดนั่นมันเกิดขึ้นเพราะความรักใช่ไหมไอ้เหลือง แต่หลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าเครื่องโซลไดเวอร์เนี่ยมันเริ่มจะพังนะครับผมเพราะว่าพี่เหลืองเนี่ยดัดแปลงความทรงจำเยอะเกินไปนะพี่แดงของเราเนี่ยก็เหมือนจะโดนล้างสมองไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้หลังจากที่ออกมาจากเครื่องโซลไดเวอร์เนี่ยพี่แดงเนี่ยก็ได้รีวิวให้ฟังนะครับผมว่ารู้สึกกับว่าเห็นฝันร้ายสุดๆมาเลยนะครับผมเมื่อพี่แดงมองไปที่พี่เหลืองแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือหน้าแดงครับ กูรับไม่ได้สิบตีก็เริ่มสงสัยแล้วนะครับผมว่าทำไมกูต้องเขินด้วยวะเนี่ยแล้วคุรุรุมันดันหน้าแดงตอบด้วยนะทุกคนในกองร้อยเนี่ยก็คงจะรู้สึกเหมือนผมในตอนนี้นี่แหละครับจนคุรุรุก็ต้องมาถามนะครับผมว่าเอ้ยหรือว่าไอ้เหลืองเนี่ยมันจะชอบไอ้แดงกันนะ <laughs> เคโรโรก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยสรุปแล้วมันคือการแกล้งกันหรือเปล่านะทามามะนี่ก็แบบอาจจะใช่นะส่วนพี่ฟ้านี่บอกว่ากูว่าใช่นะ <laughs> พี่แดงก็บอกกับพี่เหลืองนะครับว่ามึงเอาความทรงจำที่แท้จริงของกูกลับมาเดี๋ยวนี้นะแต่พี่เหลืองนี่มันก็แก้มแดงใส่อีกครั้งนะครับผมสิบตีนี่ร้องจากเลยนะตอนนี้ <laughs> สำหรับเหตุการณ์ที่เจ็ดเอ้ยใช่ปะวะน่าจะเจ็ดแหละเนาะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมมาต่อกันที่เหตุการณ์ที่แปดนะครับเหตุการณ์ที่แปดนี้เนี่ยผมเอามาเพื่อผ่อนคลายสมองให้กับทุกคนนะครับผมหลังจากที่ต้องพบเจอกับฝันร้ายของพี่แดงมาหลายเหตุการณ์เนาะอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับกับเหตุการณ์ที่แปดที่เกิดขึ้นในตอนที่สองร้อยเอ็ดครับเหตุการณ์ในตอนนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตรงกับวันฮินะมัสริของญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งมันตรงกับวันที่สามเดือนมีนาคมของทุกปีครับผมในเมื่อมันเกิดขึ้นวันที่สามเดือนสามเนี่ยมันก็เลยไปออกเสียงคล้ายกับคำว่ามิมิซึ่งแปลว่าหูนั่นเองครับแผนการในตอนนี้เนี่ยนั่นก็คือการยึดครองโลกโดยการแคะหูนั่นเองแต่คนที่ไม่เห็นด้วยกับแผนการนี้เนี่ยนั่นก็คือพี่แดงครับโดยให้เหตุผลว่ามันเป็นการรุกรานที่ดูจะอ่อนแอมากๆเลยนะก็เลยไม่เห็นด้วยนะครับผมแน่นอนครับเมื่อเคโรโรเห็นพี่แดงพูดอย่างนั้นเนี่ยก็เลยจับพี่แดงมาแคะหูให้ซะเลยครับพี่แดงเนี่ยก็เลยฟินจนออกอาการเลยนะตอนนี้พี่เหลืองก็เลยจับสังเกตได้แล้วก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยนี่มึงฟินถึงขั้นที่ว่าเหมือนกับตายเลยเหรอวะเนี่ย แต่หลังจากนั้นพี่แดงก็ยอมจำนนต่อความฟินของการถูกแคะหูแล้วก็จึงเริ่มปฏิบัติการภารกิจครับผมโดยแผนการรุกรานในครั้งนี้เนี่ยนั่นก็คือการใช้โดรนออกไปปล่อยสเปรย์ละอองที่เมื่อใครโดนเข้าไปแล้วเนี่ยอยากจะแคะหูให้คนอื่นแล้วก็มีสเปรย์ที่ทำให้รู้สึกว่าอยากให้คนอื่นแคะหูให้นั่นเองครับแต่คนที่โดนละอองแคะหูนี้เนี่ยมันดันมีนัสมิอยู่ด้วยไงแต่นัสมิเนี่ยดันอยากไปแค่หูให้รุ่นพี่ซาบุโร่ไงเมื่อสิบตรีเห็นแบบนั้นเลยเนี่ยก็เลยทนไม่ไหวครับผมก็เลยจะไปทำลายไอ้เครื่องสเปรย์บ้าบออะไรนี้ซะเลยนะครับก็สามารถทำลายได้สำเร็จนะแต่ก็ต้องแลกมากับการเจ็บตัวบ้างเนาะแต่หลังจากที่ใกล้จบตอนแล้วเนี่ยพี่เหลืองก็ได้มาแค่หูให้กับพี่แดงครับแล้วทำไมพี่เหลืองยังแค่หูให้กับพี่แดงอยู่อีกล่ะทั้งๆที่สเปรย์อันนั้นเนี่ยน่าจะหมดฤทธิ์ไปแล้วนะครับก็ให้ทุกคนไปคิดต่อกันเอาเองนะครับว่าทำไมพี่เหลืองถึงแค่หัวให้สิบตรีอยู่ครับผมก็ขอขอบคุณจิตวิญญาณแห่งชาววายที่มาเป็นสักขีพยานในการทำคลิปในครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็ออกไปได้แล้วไปเอาละครับผมหลังจากที่จิตวิญญาณของชาววายออกไปแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอพูดตามตรงนะครับว่าเหมือนพี่เหลืองมันแกล้งอ่ะ <laughs> จริงๆนะมันหลงไหลในความเป็นคนน่ารังเกียจของมันนะครับผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะในตอนที่พี่แดงจะต้องย้ายไปประจำการที่อื่นเนี่ยทุกคนก็ร้องไห้กับการจากลาในครั้งนี้นะแต่คุรุรุมันกลับพูดขึ้นมาว่าคนที่ไม่ร้องไห้ให้กับการจากลาเนี่ยคนนั้นก็คือคนน่ารังเกียจเพราะฉะนั้นฉันจะไม่ร้องไห้หรอกนะ ก็ขอจบฝันร้ายของจ่าสิบตรีกิโรโระลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับมีอะไรพูดคุยหรือว่าอยากเสริมเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ